อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะครับมาพบกับผมในรูปแบบของพอดแคสต์เช่นเคยนะครับกำลังอัดรายการอยู่ตอนนี้อีก10นาที7โมงนะฮะทุกคนแต่เมื่อคืนนี้ฝนถล่มหนักที่บ้านผมตกทั้งคืนเลยนะครับตอนนี้ก็ยังโปรยปลายมาอยู่นิดหน่อยเหมือนกันเนี่ยนะฮะก็เสียงเขียดเสียงกบเสียงอึ่งอ่างเสียงโอ้โหสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยร้องห้องกันละงมนะครับแทบจะนอนฟังกันบางคนบอกฟังเพลินนะฮะตากับยายแต่ผมบอกว่าโอ้มันน่ารำคาญนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมขนาดว่าตอน ในช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับเสียงกบเสียงอื่นก็ยังร้องแข่งกันเลยเนาะเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่นะครับก็อยากจะมาเล่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของอากาศมันไม่เป็นใจนะฮะก็เลยหยิบมาเล่ากันในวันนี้นะครับสำหรับการประกาศ retire อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับนักแข่งหมายเลข 41 ของทีม Aprilia นักแข่งชาวสเปนครับ Aleix Espargaro นักแข่งที่อายุมากที่สุดใน grid ตอนนี้นะครับ35 ย่าง 36 ครับ ก็อยู่ใน MotoGP มายาวนานถึง 13 ฤดูกาลนะฮะนับรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้านับรวมทั้งรายการชิงแชมป์โลกนะครับตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับที่เข้ามาเนี่ยตั้งแต่ปี 2003 นี่ก็ 21 ปี โอ้ยาวนานมากๆเลยนะฮะ ก็ตัดสินใจเร็วเกินคาดนะ ตอนแรกเจ้าตัวบอกว่าจะไป ประกาศเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงต่อเนี่ยอาจจะเป็นที่มูเจโลนะครับที่ home race ของทาง Aprilia ก็คือสัปดาห์หน้าฮะสนามที่ 7 สัปดาห์หน้า แต่ก็ชิงมาประกาศก่อนไปในแบบนี้เนี่ยก็คงจะส่งแรงกระเพื่อมนะครับไปยังนักแข่งคนอื่นๆเนี่ยหลายคนนะฮะหลายทีม ซึ่งจะวิเคราะห์กันไปนะครับไปทีละประเด็นประเด็นแล้วกันนะครับว่าเป็นไปอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวทำความ รู้จักกับนักแข่งคนนี้นะครับแบบคร่าวๆกันนิดหน่อยแล้วกันนะฮะว่าเป็นไปยังไงนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ถึงเรื่องราวในทุกวันนี้แล้วก็ในอนาคตของเจ้าตัวเนี่ย ผมมองนะครับว่าเขาเป็นนักแข่งที่มีความเป็นนักสู้จริงๆนะ ด้วยความที่ แต่ละทีมที่เข้าไปอยู่เนี่ยนะฮะเป็นทีมที่ไม่ค่อยได้พร้อม นะครับทุกทีมเนี่ยจะเป็นทีมอิสระเป็นทีมรองทีมเล็กๆอย่างเงี้ย ผลงานมันก็เลยจับต้องไม่ได้นะฮะ ก็คือนักแข่งที่เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยหลายคนก็ retire ไปแล้วนะครับบางคนก็อาจจะทำผลงานได้ดีได้โดดเด่นกว่าอย่างนี้นะฮะก็มีชัยชนะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีโพเดียมเกิดขึ้น นักแข่งรุ่นน้องนะครับที่มาทีหลังเนี่ยก็ทำผลงานแซงหน้าไป แต่เจ้าตัวเองนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คืออายุ 30 แล้วฮะ อายุ 30 ขึ้นแล้ว ทั้งที่ความจริงแล้วนะครับนักแข่ง MotoGP ที่ ยิ่งเป็นทุกวันนี้นะ มีโพเดียมกันเร็วมากฮะ บางคนเนี่ยขึ้นมาเป็นน้องใหม่นี่ก็มีโพเดียมแล้วอย่างเงี้ยได้ลุ้นชัยชนะแล้วอย่างเงี้ยบางคนชนะตั้งแต่ปีแรกอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ใช่ครับ เขาจะต้องแบบว่าต่อสู้ฟันฝ่านะฮะอันนี้ผมนับแค่ Aprilia แล้วกันนะครับทีมอื่นๆนี่ยิ่งก็อยู่มาหลายทีมนะอยู่ทีมพลาแม็กอยู่ทีม ยามาฮ่าฟอร์เวิร์ดโออยู่เยอะแยะมากมายนะครับในเมื่อก่อนนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเราคุยแค่ใน Aprilia ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาจะ retire ในสีเสื้อของ Aprilia ก็ อยู่กับ Aprilia เนี่ยแบบล้มลุกคลุกคลานนะใช้คำนี้ได้เลยฮะ อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไปว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยย้อนหลังไปเนี่ย ใครอยากจะได้เก้าอี้นี้ไปบ้างเนี่ยโอ้โหนะทุกคนคงส่ายหัวเพราะว่า Aprilia เป็นทีมโรงงานก็จริงฮะ เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแบรนด์รถค่ายนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จในรุ่นเล็กรุ่นกลางในรายการชิงแชมป์โลกก็จริงแต่รุ่นใหญ่พวกเขา ยังห่างจากค่ายอื่นมากครับ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่บอกว่าล้มลุกคลุกคลานก็เพราะว่าเหตุตรงนี้นะฮะกว่าที่จะพัฒนารถ RSGP ต้องบอกเลยนะฮะว่ามันเป็น DNA ของเขาเนี่ยโอ้ชัดเจนมากครับ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดนะครับ แล้วก็ต่อสู้กันมากว่าจะพัฒนากว่าจะให้มันมีโอกาสได้ต่อสู้กับทีมอื่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกไป30บวกนะครับถึงจะชัดเจนในตรงนั้น จุดเปลี่ยนมาจากไหนนะฮะมาจากปี 2021 ฮะ 2021 เนี่ยชัดเจนมาตั้งแต่สนามแรกตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยครับ คือก่อนหน้านั้นไปถ้าเป็น 2020 ลงไปเนี่ย ต่อสู้เพื่อท็อป 10 นี่ยังยากคือต้องบอกว่าเป็นอันดับเลข2ตัวทั้งนั้นฮะ ไม่ล้มก็จะจบในเลข2ตัว ลุ้นแค่เลขตัวเดียวได้เนี่ยโอ้โหถือว่าโอเคนะครับ ตามจริงต้องบอกว่าปลายปี 2020 เนี่ยเริ่มดีฮะ ท้ายฤดูกาลเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณมาหน่อยนึง แล้วทีนี้พอขึ้นมาปี 2021 เนี่ย อันนี้ส่งสัญญาณมาชัดเจนเลยฮะ ตั้งแต่สนามแรกตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยดีก็คือดีในส่วนของเลขตัวเดียวที่เราไม่เคยได้เห็น ทีนี้มันก็เฉียดไปเฉียดมานะฮะโพเดียมเนี่ยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ กว่าจะมาถึงโพเดียมแรกนะครับ ก็รอตั้งแต่กลางฤดูกาลเลยนะฮะ มาถึงสนามซิลเวอร์สโตนในอังกฤษฮะ อันนี้ทุกคนคงยังจะไม่ลืมใช่ไหมครับถ้าดูการแข่งขันจริงๆนะในปีนั้นเนี่ย ก็คือสู้กันหลายคนนะฮะกับทั้ง น้องชายตัวเองนะครับกับทั้งควาตาโรโอนะฮะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ จบโพเดียมลำดับที่3ไปนะครับใน ปีนั้น <coughs> หลังจากนั้นมานะครับครึ่งทางที่เหลืออยู่ก็ส่วนมากจะจบด้วยเลขตัวเดียวครับ เนี่ยส่งสัญญาณชัดเจนแล้วปี 2021 ว่าโอเคละนะครับ มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะฮะที่ Aprilia จะมีโอกาสได้ลุ้นโพเดียมบ้าง หลังจากที่รอมาเนิ่นนาน หลังจากนั้นนะฮะในปี 2022 นะครับทุกคนเชื่อไหมฮะว่า 1 ปีหลังจากที่เรียกว่าสร้างแรงกระเพื่อมเนี่ย เขาขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเต็งลุ้นแชมป์โลกเลย ในฤดูกาล 2022 เนี่ยมีนักแข่งอยู่ 4 คนนะครับที่มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลก ก็คือแชมป์เก่าฟาบิโอ ควาตาราโร แล้วก็ผู้ท้าชิงคนสำคัญฟรานเชสโกบัญญายา นะครับแล้วก็เอเนียบาสเตนินีแล้วก็รวมทั้งตัวเขา นะฮะ ก็ถือว่า เลยครึ่งทางละ ที่อยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์โลกนะฮะเลยครึ่งฤดูกาลไป แล้วก็ในช่วงท้ายน่าเสียดายนะครับการแข่งขันประมาณ 5-6 สนามที่เข้าสู่ช่วงของเอเชียครับ รถเนี่ยรู้สึกว่าไม่ลงตัวนะเซ็ตรถกันไม่ได้เลยนะครับตอนนั้นเรามองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของข้อมูล เพราะว่าก่อนหน้านู้น ทำงานร่วมกันกับทีมเกรซินี่ใช่ไหมฮะ พอแยกทางกับเกรซินี่แล้วดูเหมือนว่าเกรซินี่จะมีข้อมูลในตรงนั้น แต่โรงงาน Aprilia ไม่มีนะครับเหตุผลที่พอเข้าใจได้ในตอนนั้นนะ เลยทำให้มาพลาดพลั้งฮะ สุดท้ายก็ ท้ายฤดูกาลก็เสียอันดับที่3ไป ก็คือเอเนบาสตินี่ก็กลับมาแรงได้ แต่อย่างที่บอกแหละฮะว่าทั้งฤดูกาลมันเกินครึ่งทางนะฮะที่คะแนนเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลุ้นเลย คือถ้าไม่พลาดครั้งที่เอเชียนี่คือมันพลาดแบบรัวๆเลยนะทุกคนนะพลาดแบบยาวๆเลยฮะแทบจะทุกสนามเนี่ย ก็คงจะสร้างความแตกต่างได้นะครับ แล้วก็นะครับพอมาในปี 2023 ปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าผลงานก็อาจจะ drop ลงไปกว่ามาตรฐานเดิม อาจจะบอกว่า drop มันก็ไม่เชิง 100% นะฮะ ต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีคนที่แกร่งที่แรงขึ้นมาหมายถึงว่า พวกที่ยังทรงๆในปี 2022 เนี่ย พอมา 2023 เนี่ยโอเคขยับผลงานดีขึ้นแต่เขาก็ยังชนะการแข่งขันได้นะฮะถึง 2 ครั้งนะครับสำหรับ Espargaro ในปีที่แล้ว ก็ไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะเนี่ยนะในสนามนี้แหละสนามคาตาลุญญานะครับ ในสุดสัปดาห์นี้ ก็ถือว่า Aprilia นั้นเป็นเจ้าของที่นี่ครับเหมาโพเดียมทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับคือชนะการแข่งขัน แล้วก็เพื่อนร่วมทีมมาร์ควินยาเลสก็เรียกว่า แรงนะครับแรงคู่เหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นไปในแบบนี้นะครับจะส่งผลยังไงบ้างกับเก้าอี้ทีมอื่นอนาคตของเจ้าตัวจะเป็นยังไงจะวิเคราะห์นะครับให้ฟังนะฮะทีนี้ เขาเคยเปรยออกมานะว่าเขาต้องการที่จะเรียกว่าอยู่ในวงการ MotoGP ต่อไปละ แต่นะครับ มองทางเลือกว่าถ้าเป็น test rider เป็นนักขับทดสอบนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ น่าสนใจตรงไหนบ้างฮะคือมันไม่ได้ต้องเดินทางตลอดเหมือนกับในการเป็นนักแข่งแบบเต็มเวลานะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้ลงแข่งขันด้วยนะฮะด้วยสิทธิ์ wild card อย่างน้อยๆก็ปีหนึ่ง3หนนะฮะ เนี่ยมันก็ถือว่ามันน่าสนใจนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวเนี่ยอยากจะเห็นนะครับ ISGP ที่เขามีส่วนสำคัญมากๆนะครับในการ ร่วมพัฒนารถโมเดลนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาอยากเห็น การประสบความสำเร็จฮะ เขาอยากเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะแบบว่าต่อสู้ขึ้นมาหัวแถวหรือแม้กระทั่งมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกในอนาคต นี่ก็คือเป็นแผนที่ เจ้าตัวเคยเปรยๆกันเอาไว้ซึ่งผมคิดว่าก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสมากนะที่จะเป็นจริงได้ เพราะว่าการทำงานตรงนี้มันเดินทางมันอะไรก็ลำบาก เขาพูดในเมื่อคืนนี้นะครับเขาก็บอกว่า นักแข่ง ส่วนใหญ่นะครับก็ยังไม่มีครอบครัวนะนักแข่งรุ่นน้องเนี่ย ส่วนมากก็จะเดินทางกันวันพุธใช่ไหมฮะวันพุธก็จะเตรียม flight บินแล้วล่ะ เพื่อที่จะแบบว่าสมมติว่าจะไปแข่งขันที่ไหนเงี้ยโอเควันพุธเนี่ยเช็คอินที่ airport แล้ว หลังจากนั้นก็เดินทางนะครับไปถึงสนามวันพฤหัสก็ลง เดินดูสนามสำรวจสนามอะไรต่างๆนะครับออกกำลังกายปรับตัว วันศุกร์ก็เตรียมตัวแข่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่านะฮะคนหนุ่มมันก็แน่นอนแหละ แต่เขาเมื่อก่อนเขาก็ยอมรับว่าเขาก็เคยเป็นแบบนี้ฮะเคยเป็นแบบนี้ แต่ในวันนี้มันไม่ใช่แล้วนะฮะในวัย35ปีมันไม่ใช่แล้ว เขาอยากอยู่บ้านให้มันมากขึ้น เขาคิดถึงลูกๆเขามีความสุขที่ได้อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เจ้าตัวสื่อสารออกมา แล้วพอเขารู้ว่าการเป็นนักแข่ง MotoGP มันจะมาคิดแบบนี้ไม่ได้คือมันจะต้องจริงจังทุ่มเทกับงานกว่านี้ แต่ในเมื่อเขารู้สึกว่า เขาทำไม่ได้ในตรงนี้แล้วมันมีสิ่งที่มันคิดถึงมีคนข้างหลังไงฮะ เมื่อก่อนมันไม่อยากอยู่บ้านหรอกแค่เป็นคนหนุ่มใช่ไหมฮะแบบมันมีความสนุกสนานได้เดินทางได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมไปแข่งขันยังที่ต่างๆอะไรเงี้ย แต่มันเนิ่นนานผ่านไปมันก็ไม่ใช่สำหรับเขาแล้ว แล้วก็น้องชายนะครับโป Espargaro นี่ก็คือส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้เขากล้าตัดสินใจในครั้งนี้ก็คือโป Espargaro ก็ retire ไปก่อนเขานะฮะในปีที่แล้ว ซึ่งสาเหตุหลักๆก็มาจากการล้มนะฮะล้มหนักที่สนามแรกในโปรตุเกสในปอร์ติเมาเนี่ย หลังจากนั้นก็เก้าอี้เขาก็ไม่มีเก้าอี้ให้ได้ไปต่อนะฮะ แต่โป Espargaro ก็บอกว่าก็ได้เจอกันมากขึ้นไงแล้วเขาก็ได้เห็นว่า ตามจริงตอนเป็นนักแข่งเนี่ย มันอยากแข่งไง คือถ้าอยู่บ้านมันจะไม่มีความสุขมันจะแบบว่ามันจะร้อนรนมันจะบอกคืออยากจะถึงเวลาการแข่งขันมีความสุขในสนามไงแต่พอเขาไปเห็นน้องชายตัวเองไปเห็นโปนะฮะ โปเขามีความสุขเขาได้อยู่กับครอบครัวนะฮะได้อยู่บ้านแล้วเขาก็เหมือนตัวเขาจะใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคนะฮะคนที่แบบว่าตอนเป็นนักกีฬามันอาจจะดูฟิตๆใช่ไหมฮะแต่พอได้อยู่บ้านอยู่อะไรมันก็จะเปลี่ยนไปแบบเขาเปลี่ยนไปมากนะแล้วเขาก็มีความสุขได้ เนี่ยนะครับพอผมเห็นน้องชายเป็นแบบนี้ผมก็เลยบอกว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงที่มันผ่านไปในแต่ละช่วงวัยอ่ะเนาะ แล้วโป Espargaro ก็เป็น test rider นะฮะ ทุกวันนี้ก็คือไม่ได้วางมือจาก MotoGP นะครับนักแข่งหมายเลข44เป็น test rider ของ KTM แล้วก็มีสิทธิ์จะได้ลง wild card ด้วยนะครับแล้วก็ได้ลงแน่ๆครับในปีนี้อาจจะเป็นที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะอาจจะเป็นที่อิตาลีฮะ ไม่ใช่มูเจโร่นะฮะน่าจะเป็นมิซาโน่มากกว่าฮะ แล้วก็ทำงานในส่วนของการเป็นนักข่าวได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากมายนะครับชีวิตเขาก็ happy ดีเราก็ได้เห็นหน้าค่าตาเขานะฮะไม่ได้ว่าห่างหายไปไหนซึ่งผมคิดว่านี่นะครับเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีนะครับของผู้เป็นพี่ชายแหละว่าโอเคเห็นน้องชายก็มีความสุขนะครับก็ retire ออกไปเนี่ยก็ยังคงได้อยู่ในวงการอยู่ได้ทำอย่างอื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็เป็นนักปั่นจักรยานตัวยงเลยนะฮะ ก็คือถ้าใครได้ติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของเจ้าตัวเนี่ยจะเห็นนะครับว่าโอ้แทบจะ 70% นะครับจะอยู่กับกีฬาชนิดนี้อยู่กับการปั่น เป็นมานานแล้วฮะเป็นมานานแล้ว แล้วเจ้าตัวก็ลงแข่งขันด้วยนะฮะใน หลายๆรายการซึ่ง มันก็อาจจะยังไม่ได้ว่าเต็มที่นักใช่ไหมฮะอาจจะมีโอกาสหนักๆก็ตอนปิดฤดูกาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่นะครับคราวนี้แหละนะฮะก็คงจะแบบว่าได้ไปทุ่มตรงนั้นเต็มที่ก็คือเป็นหนึ่งในความฝัน ในวัย 35 ปีถามว่านักแข่งนักปั่นจักรยานเนี่ยเขาส่วนมากเขาไม่ใช่เด็กๆนะทุกคนเท่าที่ผมทราบมานะ ไม่ใช่เด็กๆครับพวกที่ปั่นแจ๋วๆเนี่ยมีแต่30 กว่าทั้งนั้นนะ ดังนั้นก็ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่กำลังดีนะฮะ แล้วก็การตัดสินใจ retire ในจังหวะที่รถแข่ง Aprilia นั้น พูดได้เต็มปากนะครับว่าสามารถที่จะต่อสู้ได้นะครับตอนนี้กับดูคาติได้แล้วล่ะชนะการแข่งขันมาแล้วนะครับไม่ได้ขี้เหร่เหมือนเมื่อก่อนนี้แล้วนะฮะ แม้ว่าโดยรวมความสม่ำเสมออะไรต่างๆอาจจะเป็นรองดูคาติอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็บางสนามถือว่าทำได้เทียบเคียงได้ใกล้เคียงกว่าในอดีตมากๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะฮะ เหมือนเขานะครับส่งนะฮะ ส่งคล้ายๆว่าขึ้นฝั่งนะครับ ประมาณว่าร่วมกันพัฒนาร่วมกันต่อสู้ร่วมกันทำรถคันนี้มาเนี่ยจนเห็นผลแล้วก็ถึงเวลานะครับที่จะส่งไม้ต่อให้กับรุ่นน้องซึ่ง ในวันนี้นะครับมาร์ควินยาเลสถือว่าตกผลึก นะครับถือว่าทำผลงานได้โดดเด่นกว่า2ฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างชัดเจน เขาก็ไว้วางใจได้แหละฮะ ก็คือมองว่าโอเคนะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำหน้าที่นักแข่งเต็มเวลาตรงนี้ไป รุ่นน้องสองคนนี้เขาสนิทกันมากนะฮะ ก็คือได้มารับไม้ต่ออย่างสบายใจไม่ต้องห่วงอะไร เป็นเพื่อนร่วมทีมกันมานะครับเป็นเพื่อนร่วมทีมคนแรกของมาร์ควินยาเลสนะครับ ในสมัยอยู่ซูซูกิขึ้นมาในปี 2015-2016 ครับ แล้วก็เป็น อยู่ด้วยกันจนถึงแบบว่าปีสุดท้ายก่อนที่เพื่อนร่วมทีมคนนี้จะ retire นะครับถือว่าเป็น moment ที่น่าประทับใจนะครับในตรงนั้นกัน ดังนั้นนะครับเขาก็บอกไปในเมื่อวานนี้ว่านะฮะ หวังว่านะครับในจากนี้ไป 16 สนามเนี่ย นะครับเขาจะสามารถที่จะแบบว่าต่อสู้เพื่อจะชนะได้ นักแข่งรุ่นน้องที่มีอยู่นะฮะก็ หวังว่าคงจะแบบว่ามอบของขวัญให้เขานะครับโดยการที่จะส่งให้เขาชนะ ก็ใดๆแล้วก็ตามในที่นี่นะในฐานะของแชมป์เก่าครับ คาตาลุญญาเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกไป แม้ว่า Aprilia อาจจะดู drop ลงหน่อยนึงนะครับใน2สนามที่ผ่านมา แต่นะครับในปีที่แล้วแข็งแกร่งมากๆเดี๋ยวรอดูคืนนี้ครับว่าจะเป็นยังไง นะแต่คงจะขับรถด้วยความสบายใจมากขึ้นนะฮะเป็นธรรมดาครับของคนที่ประกาศ retire ตรงนี้ ถามว่าที่ retire ไปเนี่ยเหตุผลที่เล่ามาเนี่ยครบไหมอาจจะมีว่าเพราะว่าค่ายเขาไม่เอาไว้หรือเปล่าดูแก่มากแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีบางคนที่ คิดว่าเป็นแบบนี้จริงๆผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่ฮะ ค่ายเนี่ยเขาบอกมาตลอดนะครับว่าการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่ทางค่ายทางต้นสังกัดนะฮะจะอยู่ที่เจ้าตัวเอง ซึ่งค่ายให้เกียรติมากฮะ ก็มันก็แหงละเพราะว่ามีเป็นบุคคลสำคัญมากๆฮะ เขาก็บอกว่าเรียกว่าเป็นกัปตันนะเรียกว่าเป็นกัปตันในคนใน Aprilia จะเรียก Espargaro เป็นกัปตันนะกัปตันทีม ก็ อยู่ที่เจ้าตัวเลยนะครับถ้าอยากไปรถพร้อม นะฮะแต่ถ้าไม่ไปต่อก็จะเคารพในการตัดสินใจ นะครับซึ่งก็เกิดขึ้นทีนี้ประเด็นสุดท้ายที่จะเล่าสั้นๆในช่วงท้ายคลิปนะครับมีผลยังไงกับนักแข่งคนอื่นๆบ้างเนี่ย ก็อย่างที่บอกฮะตอนแรกว่าจะรอดูคตินะว่าจะเป็นไปยังไงคือถ้าดูคติตัดสินใจยังไงปุ๊บเนี่ยอาจจะโอเคจะอยู่หรือจะไปก็ค่อยว่ากันแต่คราวนี้ชิงไปปุ๊บเนี่ย ดูคติเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับว่าน่าจะมีนักแข่งใครคนใดคนหนึ่งล่ะ มีโอกาสหมดนะฮะแต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่มุมมองของเพื่อนๆจะมองเข้าไปเลย พวกที่อาจจะหลุดนะฮะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอเฮมาตินไม่ว่าจะเป็นมาร์คมาเคสไม่ว่าจะเป็นเอเนบาสตินีนี่หรือจะเป็น2คนจาก VR46 มีโอกาสนะครับที่จะเชื่อมโยงมาที่นี้ได้หมดเลยนะฮะ จากการที่จะตัดสินใจซึ่งดูคติจะทำเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้หรอก <laughs> ตอนแรกเราก็คาดว่านะฮะจะเปิด เผยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใน home race บางทีอาจจะเซอร์ไพรส์เหมือน Espargaro ก็ได้มั้งนะฮะ <laughs> นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะบอกอะไรหรือเปล่าค่อยลุ้นกัน เนี่ยครับนักแข่ง4คน5คนที่ผมว่ามาจากดูคติเนี่ยอาจจะนะครับโผล่มาที่นี่ก็ได้ ก็คอยดูนะว่าจะเป็นใครหรือแม้กระทั่งนะครับนักแข่งเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่เพื่อนร่วมค่ายนะฮะ Trackhouse 2คนนะครับเรายังไม่รู้นะว่าอนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไงอาจจะมี1ใน2คนที่มีโอกาสได้ลุ้นขึ้นทีมใหญ่เลยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับทุกคน นะครับนี่คือเรื่องราวของนักแข่งจอมเก่านะครับ Aleix Espargaro นะครับนักแข่งหมายเลข41ของ Aprilia นะครับที่นำมาฝากนำมาเล่ากันในวันนี้นะครับเดี๋ยวกิจกรรมในคืนนี้นะครับก็ไปดูที่ตารางการแข่งขันได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการฝึกซ้อมวันแรกนะครับสำหรับทั้ง3รุ่นนะครับ PPTV HD 36 ไม่ถ่ายนะ Sport TV 1 และ 2 เท่านั้นครับลากันไปก่อนนะครับค่อยเจอกันกับผมในคืนนี้กันต่อไปสวัสดีครับ